เราก็ อาจารย์อวยพรให้พวกเราทุกคนมีความสุขเนาะ สุขที่สุดคือการยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง สุขที่สุดคือการปฏิบัติตามอริยสัจ สุขที่สุดคือการที่รู้จักให้อภัย สุขที่สุดก็คือการรู้ตามธรรม แล้วปฏิบัติตามธรรมนั้นให้ได้ นั่นคือสุขที่สุด สุขที่สุดคือการแก้ไขตัวเองได้ไม่ใช่การแก้ไขคนอื่น แก้ไขคนอื่นจนสำเร็จได้แต่ตัวเองแก้ไขตัวเองไม่ได้นั่นไม่ใช่ความสุขสุดท้ายก็ยังมีความทุกข์ พระอาจารย์ขออวยพรให้พวกเราสามารถแก้ไขตัวเองให้ได้ในปัจจุบัน มีสติสัมปชัญญะรู้เรื่องรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ มีสติในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าติดกับลมบ่อโคลน ของอกุศล อย่าติดอยู่กับหลุมถ่านไฟถ่านเพลิง แห่งการอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเบียดเบียน อย่าติดอยู่กับ ความสุขเดิมๆที่เป็นสุขปลอมไม่ใช่สุขแท้ แต่จงมองเห็นโทษของความสุขนั้นที่มันเป็นสุขปลอมสุขเทียมไม่ใช่สุขแท้ว่ามันเป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่ชีวิตเรา ขอให้พวกเราทุกคนมีสติปัญญาญาณในการได้ดวงตาเห็นธรรมในชาติปัจจุบัน มีความเป็นอริยบุคคลในใจ มีกระแสของพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นที่ตั้งอันเกษม มีกระแสของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริต มีกระแสของโพธิปัจจยธรรม37มีกระแสของ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ในฝ่ายของอสังขตธรรมความไม่มีตัวไม่มีตนให้ตั้งมั่นอยู่ในกระแส แห่งจิตใจของตนเองทุกคน ให้พวกเรามีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน มีความสุขแท้ไม่ใช่สุขเทียม มีกุศลแท้ไม่ใช่กุศลเทียมมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแท้ไม่ใช่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเทียม ให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จะไปในที่ใดขอให้ได้เจอกระแสแห่งธรรมะที่ถูกต้อง จะหลุดไปทางใดก็ตามขอให้มีคนดึงเรากลับมาในสู่ทางกระแสของมรรคผลนิพพานเสมอ ขอให้ตั้งมั่นคงอยู่ในกระแสของพระรัตนตรัยไม่โยกโคลงไม่สั่นคลอน ไม่ว่าจะมีความเชื่อใดล่อลวงเราไปแม้เราจะหลุดไปในทางใดก็ตามขอให้เราสามารถเดินกลับ สู่กระแสของพระรัตนตรัยได้ทุกครั้งตามอินทรีย์บารมีที่ตัวเองสะสม ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเองมา สงกรานต์นี้เป็นปีใหม่ไทยอาจจะไม่มีพรอันใดให้นอกจากพรอันประเสริฐที่เราจะปฏิบัติตาม ธรรมโดยการทำศีลสมาธิปัญญาให้เต็มรอบ ธรรมะให้เต็มพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง ทุกอย่างไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการอ้อนวอนร้องขอรอผลแต่จะสำเร็จได้ด้วยการลงมือกระทำ เริ่มต้นจากใจ แล้วจะได้แก่กายกับวาจา ความสุขเต็มรอบย่อมเกิดขึ้นแก่ชีวิตของตัวเราเอง ไม่มีพรใดจะประเสริฐไปกว่าการแก้ไขตนเองให้ได้ตามกระแสแห่งธรรมนั่นคือพรอันประเสริฐสูงสุดในชีวิต ไม่มีพรใดจะสามารถดีไปกว่าพรทางกายวาจาใจอันสุจริตที่ตัวเองได้ก่อร่างสร้างขึ้นจนปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ให้พวกเรามีความปลอดภัย จากทุกอย่างอุบัติเหตุอุบัติภัย แต่ให้ปลอดภัยที่สุดคือปลอดภัยจากมาร ทุกมารที่ทำให้เราดึงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยหรือทางต่ำ ขอให้เราทุกคนมีสติสัมปชัญญะในการดำรงชีวิต ถึงที่สุดแล้วขอให้ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม จนได้ดวงตาเห็นธรรมในชาติปัจจุบันสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ เดินทางขับขี่อะไรกันปลอดภัยทุกคนนะคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัด อนุโมทนาทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกลับไปสร้างเหตุแห่งความกตัญญูให้กับครอบครัวของตัวเองด้วยนะ อย่าลืมสร้างความกตัญญูกับคนที่มีบุญคุณกับเราด้วย อนุโมทนาทุกคนนะ เดี๋ยวกราบพระ กราบลาพระพร้อมกันดีกว่า กราบลาพระกราบลาพระลาพระลาพระไปไหน เรากราบระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสาธุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หากพวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีเหตุปัจจัยใดที่เคยล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้า ที่เคยล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าที่เคยล่วงเกินต่อพระธรรมที่เคยล่วงเกินต่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เหตุปัจจัยใดก็แล้วแต่ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันทุจริตที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดอันเกษม หากข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อทั้งสามรัตนะนี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลายของดซึ่งโทษล่วงเกินเหล่านั้นที่จะเป็นเหตุเพศภัยอันตรายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทางกายวาจาและใจ ของดซึ่งโทษล่วงเกินเหล่านั้นต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง สิ่งที่เคยทำประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินไปแล้วขอทำคืนต่อธรรมสำรวมระวังไม่กลับไปทำในสิ่งเหล่านั้นอีกนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่หรือเข้าสู่กระแสของมรรคผลนิพพาน นับจากบัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีความสำรวมระวังต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยกิริยามารยาทอันงดงามทางกายวาจาใจอันสุจริตเดินออกจากความทุกข์ทั้งหลายเดินออกจากอกุศลกรรมทั้งหลายจะเจริญกุศลเป็นเหตุปัจจัยเนืองนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อถวายเป็นธรรมบูชาเพื่อถวายเป็นสังฆบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระรัตนตรัยอันเป็นกระแสสูงสุดเป็นที่พึ่งอันเกษมแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาและจะผ่านพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้หากมีสิ่งใดที่ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินมีความผิดมีความพลาดมีความประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายวาจาใจที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้แล้วต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือไม่ว่าจะต่อครูบาอาจารย์ มารดาบิดาบุตรธิดาญาติสาโลหิตเพื่อนมิตรสหายสัตว์ทั้งหลายร่วมโลกนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยที่อยู่ในตลอดสังสารวัฏที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินประมาทพลาดพลั้ง ทั้งที่จำได้จำไม่ได้แต่ประกอบด้วยเจตนาทางกายวาจาใจอันทุจริตที่เคยล่วงละเมิดล่วงเกินต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง ที่เคยกระทำไว้ดีแล้วนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายตระหนักและซาบซึ้งรู้ดีตามหลักคำสอนของพระองค์ว่ากรรมที่จบไปแล้วนั้นไม่สามารถแก้ไขได้แต่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอทึ่งซึ่งความระวงสำรวมระวังในปัจจุบัน จะสำรวมไม่กลับไปกระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันทุจริตที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการก่อร่างสร้างตัวแห่งวิบากจนนำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมาเดินสู่ความทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะขอทำคืนต่อธรรมสำรวมระวังไม่กลับไปทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตอีกแต่หากมีความประมาทพลาดพลั้งลงมือกระทำอีกก็จะถึงความสำรวมระวัง จะต้องนับเป็นพันครั้งแสนครั้งล้านครั้งหรือชั่วตลอดสังสารวัฏอันยาวนานข้าพเจ้าก็ขอสึงถึงพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งขออยู่ในกระแสของพระรัตนตรัยแบบนี้ไปตลอดชั่วนิรันดร์กาลหากชาตินี้ฉันใดยังไม่ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานยังแก้เหตุแห่งความทุกข์ยังไม่สามารถก้าวเข้าสู่กระแสของพระรัตนตรัยอันมีพระโสดาบันเป็นเบื้องต้นไม่ว่าในชาติใดยังมีการเกิดขอให้ข้าพเจ้านี้จะสร้างเหตุปัจจัยด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตตามอินทรีย์บารมีตามความเพียรของตน ด้วยอินทรีย์ห้า ที่ข้าพเจ้าต้องทำพึงทำด้วยการศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพื่อให้ถึงพร้อมในกระแสแห่งพระรัตนตรัยให้เกาะเกี่ยวอยู่ในกระแสของพระรัตนตรัยแบบนี้ต่อไปนับแต่บัดนี้ข้าพเจ้าขอทำคืนระวังสำรวมระวังด้วยกายวาจาใจของทุกท่านทุกคนอนุโมทนาและขอทำคืนต่อธรรมนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่เคยล่วงเกินแล้วด้วยเทอญสาธุ อนุโมทนาทุกคน เอาทำไมข้างหลัง